สวัสดีครับ มาพี่น้องมื่อนี้สิมาต้ม ไส้หมูแซ่บๆพี่น้องในหม้อนี่ครับหัวยิงไข่ใบมะกรูด หัวยิงไข่ใบมะกรูดลงไปแล้วตะไคร้พี่น้องครับ แล้วก็ตามด้วยขนอหนึ่งก้อน จุ๊บ นอหนึ่งก้อน แล้วทำ นี่เลย ขามเปียกเขามีเวลาขามเปียก เดี๋ยวเอาไอ้หน้าได้เนื้อลืม ในร้านเอาขามเปียกให้ลืมของมาใส่หม้อพี่น้อง วันนี้ใครไปมะกรูดใส่เรียบร้อยไว้นี่ แล้วก็คราวนี้เราก็จะมา โขลกพริกใส่ด้วย เอาเป็นพริกแห้งเลยพี่น้องเด้อ เอาเป็นพริกแห้ง อืม โขลกว่าหยาบๆใช่ไหม โอเคบอกถูกใจแล้ว ใส่อันนี้ลงไป เอาไฟแรงเกิน ไฟมันแห้งปวด ใส่นี่ลงไป พริกก่อน เสียงดังเลยนะพี่น้อง พอ พอประมาณนี้ใส่เข้าไป สูตรมั่วๆบ่าวเพชร ส่วนลูกโดดก็ ใส่ลงไปร้อยร่องเลย ไม่ต้องเอาขวดมันออก นี่ แล้วก็ อ่าน ใต้พอดีคำให้พี่น้องกิน แต่ว่าไปทันใส่กันเลยพี่น้องพอ ช่วยเช็ดแล้วก็ลงหม้อเลยชวด โอ้ย หน้าตาน่าอร่อยมากพี่น้องครับ ตอนนี้ไงไปเลย หัวยิงไข่ หัวยิงไข่ใบมะกรูดนี่ยังใส่เรียบร้อยแล้ว ถุงเลย แป้งนัว น้อย น้ำปลา ก็เดี๋ยวเค็ม อันนี้แล้วถ้าผู้มักเลยไปลองสูตรมั่วว่าเป็นว่าเป็นไส้ประเด็กหน่อย โอเค เบื้องหน้าตาก่อนจะใส่ผักพี่น้อง เร่งไฟแน่บัดทีนี้ เลียนใส่ไปรถพี่น้อง ความสมของเขียเลียน อืม ของเขียเลียน ก็จะใส่ผักกระแยงนาสดๆเก็บมานะพี่น้องเด้อผักกระแยงนาสดๆเก็บมา สูตรมั่วๆเลยพี่น้องเด้อ ต้มใส่หมูใส่ผักกระแยงพี่น้องคิดว่ามันจะสุดยอดทำไร เป็นผักกับ อันนี้ เป็นผักในตู้เย็นเข้าเนี่ยนะใส่ ผักซี่เล่าก็มีผักซี่เล่าแข้งมะเขือมีหมด ล่างไปเป็นผักกับ ใส่ได้มือถูกมัว เดี๋ยวลี่ๆสิว่ามันเสียบ ใส่ไปได้มืด แข้งมะเขือใส่ไปหมดเลย ใส่ลงไป สูตรมัวใส่ผักกระแยงใส่ผักซี่ลาวพี่น้อง โอ้โห ความหอมไม่อยากผากเลย ซิมมาที่นี่ สุดยอด หอมมากหอมเนาะ ปังพี่น้องสุดยอด อืมครับแต่ว่า ปรุงไปจังหน่อย ตรงตอนมันก่อน สุดยอดเลย ชิมตอนมันก่อนครับ ซุปนี่ก็กองคงเลย อืม สุดยอดพี่น้องนี่นี่เนี่ย คนประว่างคนละ สุดยอดสวัสดีครับพี่น้องครับมา นี่ร้านคอยกินครับน้าสาวบนยิ้มแล้วมา ได้อยู่ในหม้อยังบักไหล อยากให้มันยังกินน่ะเนาะ มาพี่น้องมาแซ่บๆกินคนเดียวเลย เห็นดีซี่มึงนี่ดีว่าว่าขันเอาหิวคักเนี่ยหม้อนี่กับอิ่มมันแบบ มันหอมเลยพี่น้องมันหอมผักกระแยงหอมผักชีลาว สูตรเนื้อกินคนเท่ามันบ่ตายโตผู้ใดมักแบบใดก็จัดไป ว่าจะถูกปากเจ้าของ อืม กินร้อนๆ อืมมียังของ ผักกระแยงหน้าเนี่ยครับว่าแม่นเขาไปซื้อมาตลาดค้าเนี่ย เขาว่าแม่นไปซื้อมาจากตลาดเนี่ย มันมีกกน้อยๆเรียวๆเดี๋ยวผักกระแยง กินหอมมันเนี่ยไม่ต้องผัก ทุ่งหน้าหน้าบ้านบ่าวเพชรเนี่ยขึ้นเป็นย่อมหนึ่งหมดง่ายเลย อยากกินยางต้องไปหาว่าได้กินอยู่ มันก็จะมีความอยากของมันแต่มันแสบเลยไปหรอก มึน ลูกโดด อืม เกลือเล่น ครับ ยำอยากกินเด้อนี่นี่แล้วแซ่บๆ ในหม้อนะยำอะไร อิ่มเลยพี่น้อง ครับ อืม อืม สายมันสั่นถูกป่ะ อืม พากินยังมุกน้ำมันเท่า อืม